ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สอย่างครัวบ้าน หรือว่าจะเป็นร้านอาหารภัตตาคาร แล้วก็จะเป็นเตายุโรป คือเรามีมีครบวงจรหมดเลยพัดเส้น
ครับ นี่เราดูแลลูกค้าระดับเริ่มต้น
เราดูแลตั้ง
ไปถึงระดับใหญ่ระดับโคตรใหญ่เลยก็ได้
เป็นแนวสไตล์ฝรั่ง แต่ว่าเป็น Make in Thailand จะเอาแค่สองหัวแล้วตรงนี้เป็นที่โล่งหรือจะเอาหัวไว้ตรงกลางเอาแค่สองหัวได้หมด
เออ ครับ
หรือจะสามหัว
อ๋อ
บางทีเราไปก่อนสเตนเลสยังอยู่ถึงลูกถึงหลาน
นี่ผมดูออกนะครับว่าพี่เกรียงไกรมีประสบการณ์เยอะจริง สวัสดีครับ ผมแมน Saycook นะครับ วันนี้ผมจะมาไขปัญหากับเพื่อนๆที่กำลังมีร้านอาหาร หรือกำลังมีร้านอาหาร และฝันจะมีเครื่องครัวหรือชุดครัวดีๆ ของตัวเองในงานสแตนเลสแล้วไม่รู้จะดูยังไง และต้องระวังเรื่องอะไร วันนี้คุณเกรียงไกรจะมาไขปัญหาให้ฟังครับ จากบริษัท PAS นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมเกรียงไกรนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทรังสิตโปรเฟชชั่นอลนะครับ ก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องครัวต่างๆนะครับ มีโรงงานที่ผลิตเองนะครับ แล้วก็ดูแลหลังการขาย แล้วก็ดูแลเรื่อง service ลูกค้าครบวงจรเลย
โอเค
นะครับเราก็เปิดมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วที่เราเปิดบริษัทมา
ครับผม
แล้วก็เราก็ดูแลเรื่องเครื่องครัวทั่วๆไป
โอเคครับ
ครับ
งั้นมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้สำหรับสำหรับคนที่จะมีครัวร้านอาหารมืออาชีพและสำหรับร้านเริ่มต้นนะครับ
ครับ
เราต้องดูกันยังไง แล้วงานสแตนเลสเรากันเขาเรียกว่าต้องมองอะไรบ้างนอกจากแค่ราคาครับ
อ๋อ ก็คุณภาพครับ คุณภาพแล้วก็ ทั้งราคาและคุณภาพแล้วก็หลังการขายการดูแลทุกอย่างเลย เป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับการตัดสินใจในการที่จะต้องซื้อ
โอเค ครับ
เพราะบางทีเราต้องต้องจ่ายเงินให้มันคุ้มค่ากับของที่เราได้มา
โอเค งั้นมาดูคุณภาพก่อนนะครับ
เริ่ม
เป็นยังไงครับคุณภาพ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
คุณภาพอันนี้นะครับก็คืออย่าง standard ของเราเนี่ย
ครับ
ความหนาของ top เนี่ยเราจะใช้ หนึ่งจุดห้า มิล แล้วก็เป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่ หนึ่งจุดห้า มิลที่ท็อปนะ
ใช่ครับ อ่า
ครับผม
สามศูนย์สี่เนี่ยคือเป็นเกรดที่สัมผัสกับอาหารได้
ครับ
โดยที่ไม่เป็นอันตรายนะครับผมและความหนาแล้วก็จะใช้
ครับ
หนึ่งจุดห้า ซึ่งจะเป็นแข็งแรงรับน้ำหนักในการเคาะในการทุบในการทำงานของเชฟเนี่ย
ครับ
ได้ดีนะครับส่วนผนังเนี่ยเราก็จะใช้บางหน่อย
ครับผม
หนึ่งจุดสอง
ครับผม
นะครับ ก็จะลดหลั่นลงไปบานประตู หนึ่ง มิล shelf หนึ่ง มิล เพราะว่าจะไม่จะไม่รองรับน้ำหนักมากเหมือนข้างบนนะครับอันนี้คือเป็น
โอเค ครับผม
standard ของบริษัทเรา
แล้ว หนึ่งจุดสาม อันนี้ข้างล่างมีอะไร เป็นเป็นรองรับไหมอะไรเงี้ย
ไม่มีครับตัวตัวหนึ่งจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นกระดูก เป็นกระดูกรับ เหมือนเราทำโต๊ะตัวหนึ่งแล้วจะมี frame รับแค่นั้นเอง
อ๋อมีเฟรมรับเป็นไขว้ประมาณนี้ป่ะ
เชื่อมอ่าใช่ครับเป็นการ
อ่า โครงอ๋อโอเค
อ่าแล้วก็เชื่อม เป็นการประกอบเชื่อมไว้ แต่ถ้าลูกจะลูกค้าอยากได้แบบว่าเสริมไม้อัด
ครับผม ครับ
ก็ได้ เพื่อบางทีลูกค้าไปตำส้มตำ เราก็สามารถตาม
ครับ
requirement ของลูกค้าได้เลย
ต้องบอกกันว่าผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการใช้งานสแตนเลสที่บางๆนะครับ
ครับ ครับครับ
บางทีมันยุบนะ
มันยุบใช่มันยุบตัว
ใช่แล้วเราจะโดนระวังว่าเอ้ยอย่าทำอาหารอยู่บนโต๊ะสแตนเลสบางอย่างเพราะมันจะยุบได้เดี๋ยวมันจะพัง
อ่า ครับ ครับ ครับ
แต่สำหรับพี่คือทำได้เลยใช่ไหม
ครับเพราะว่ารอยเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีการ test มีการ คิว ซี กันอยู่แล้วว่ารอยเชื่อมต้องแน่นหนาคือไม่ไม่หลุดง่ายไม่ไม่อยู่บนรถหกล้อยังไม่ถึงมือลูกค้าแล้วเชลฟ์ร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอเคมาพูดถึงรอยเชื่อม
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆเราดูที่ความหนาใช่ป่ะคือราคาก็เรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อการเชื่อมแปลว่าอะไรครับมันเชื่อมตรงไหนมัน
รอยเชื่อมเนี่ยคือที่เขาเน้นกันก็คือมันต้องปานีโดยวิธีการเชื่อมเนี่ยเราก็จะเชื่อมเป็นแนวเป็นแนวเกล็ดปลานะครับแล้วเราก็จะดูรอยเชื่อมต่างๆมีการเจียเก็บงานเป็นลักษณะนี้นะครับบางที่เขาก็จะเชื่อมเชื่อมแบบอาจจะเก็บงานไม่ดีก็จะเกิดสิ่งสกปรกได้เวลาทำความสะอาดแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบ
มันเราความยากอันไหน
ตามแนวเชื่อมที่เป็นเกล็ดปลาแต่ของเราเนี่ยจะเชื่อมประณีตนะรอยเชื่อมคงทนแข็งแรง
อ่า ครับ
แล้วก็มีการเจียเก็บงานไม่ให้เก็บไม่เอ่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกเก็บกักฝุ่นในในการใช้งานนะครับก็จะเน้นเรื่องรอยเชื่อม
โอเค นี่คือเจียหมดแล้วนี่คือเรียบสนิทเลยนะ
อันนี้อันนี้คือเจียแล้วครับคือเจียแล้วครับ
เนี่ยครับไม่มีรอยเลย
ก็จะมีส่วนที่บางบางด้านเทคนิคบางจุดที่เราที่เราไม่เจียก็มีนะครับแต่ด้านงานเนี่ยเราก็จะเจียเก็บงานแต่ความแข็งแรงเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
นะครับแต่งานชิ้นงานออกมาสวยเข้ามุมสวย
อันนี้คือความแตกต่างถ้าใครจะไป
ขึ้นรูป
เอ่อดูงานที่อื่นแบรนด์อื่นที่ไหนก็สังเกตงานตรงนี้หรือใครไปเข้าครัวที่ไหนก็แอบมาดูรอยต่อครับ
อ่า ครับ อยากให้ดูชิ้นงานด้วยใช่ อ่าดูรอยเชื่อมต่างๆว่าประณีตสวยงาม
นะแล้วก็ เคาะโต๊ะทุกมุมนะครับว่าหนาไหม
ครับ
ทำไมต้องหนาเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเคยเจอเรื่องแบบโต๊ะบุบก็มี
รับน้ำหนักซุด <laughs> สุด
ทดก็มีบุบก็มีอะไรเงี้ย
สุด ตัวนี้จะเป็นเชื่อมเกล็ดปลาที่บอกว่า นะฮะแต่ถามว่าทำไมตัวนี้เราถึงไม่เจีย
อ่า
เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะไม่เจียให้มันบางเพราะว่าตรงนี้จะอยู่ที่ความร้อนถ้าเราเจียบางนั่นเนี่ยเวลาเชฟเอาไปใช้เดือนสองเดือนเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้แตก
ครับ ครับ
มันจะโดนความร้อนโดนอะไรมันจะทำให้ที่เราเจียไว้มันแตกเราถึงไม่เจีย
อ๋อ ครับ
แต่เราก็พยายามเก็บงานให้ดูสวยเห็นไหมครับ
โอเค
เราต้องพอกหนาๆเพื่อให้มันแข็งแรง
โอเค
ครับไม่งั้นมันจะปัญหาที่เราเจอคือรอยเชื่อมปริแตกเพิ่งโดนความร้อนสักสองสามเดือน นี่อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของเราที่เราแก้ไขปัญหาคือเราเราเราเชื่อมหนาแต่เราไม่เจีย
โอเค
ครับ
อ่ะ พี่จะบอกว่าความแข็งแรงของ เหล็กในการของ Stainless สิแล้วก็ความหนา Stainless แล้วก็การเชื่อมที่ดีแล้วก็มีการคิดคำนึงเรื่องการ
ครับ ครับ
ความปลอดภัยการกักเก็บเชื้อนะครับมีการเจียแล้วก็ในไม่เจียก็มีก็คืองานที่มันโดนเตาโดนความร้อนโดยตรงนะครับ
ใช่ ทุกอย่าง ทุกอย่าง ครับ อ่าคือเป็นด้านเทคนิคเป็นด้านเทคนิคบางเป็นบางตัวที่เราอาจจะเจียหรือไม่เจียอยู่ที่ด้านที่ด้านเทคนิค
โอเค ถามอีกหน่อยเอ่อ ธรรมดาแล้วทุกเจ้าที่ทำงาน Stainless จะมีความรู้และแก้ปัญหาหน้างานได้เหมือนเหมือนกันไหม
ก็แล้วแต่ประสบการณ์นะครับแล้วแต่ประสบการณ์เมื่อเราเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยในอนาคตเราจะแก้ปัญหายังไงอย่างผมผมยกตัวอย่างเตาอีกอีกตัวหนึ่งปัญหาที่ผมเคยเจอ
ครับ อ่า
เป็นเป็นตัวนี้ฮะถ้าจะมองเห็น เป็นตัวไฟล่อเขาเรียกไฟล่อ
โอเคไฟล่อ
สมัยก่อนเนี่ยจะเจอจะเป็นรุ่นเก่าคือรุ่นนี้ นี่ฮะไม่ว่านี่ฮะ
อยู่ข้างล่าง
อ่าปัญหาที่เจอคือรุ่นเก่าคือน้ำแกงหกใส่ เวลาเรายกหม้อน้ำหกใส่ทำให้ไฟล่อดับน้ำแกงหกใส่มีคราบอาหาร
โอเค ครับ
ทำให้ไม่ติดเดี๋ยวโทรมาแจ้งซ่อมไฟล่อไม่ติด แต่บางทีเราบางทีผู้ใช้ใช้อาจจะมีเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่ได้ทำความสะอาดมีคราบอาหารคราบอะไรไปสะสม
เออ ครับ
เราก็เลยแก้ปัญหาเป็นการดีไซน์ใหม่อย่างเช่นตัวนี้ฮะเราก็เป็นเป็นเป็นหมวก
เป็นเป็นหมวกอยู่ข้างบน
อ่าครอบไม่ให้มีน้ำแกงหกใส่ลงไปอันนี้คือ
โอเค
คือปัญหาที่เราเจอแล้วเรามาประยุกต์เอาปัญหามามาแก้ปัญหาในอนาคตให้ลูกค้า
ครับ ครับ
อันนี้คือตัวอย่าง
โอเคแก้ให้ฟัง พูดให้ฟังก็คือว่าทางพี่เกรียงไกรมีประสบการณ์ คือผมเองก็เคยใช้ประเภทที่ไฟล่อ
ใช่ใช่
บางทีไฟล่อมันเป็นพุ่งไปข้างหน้าก็มีนะ
ใช่ครับใช่ครับไฟล่อเบาไฟล่อหรี่เนี่ยมันก็มีมันเนียนไปไปอุดตัน
แต่ อ่าไฟล่อคือเวลาที่เราจุดแก๊สใน ในเชิงร้านอาหารแล้วเราจะไม่ปิดไฟเปิดไฟนะ
เราเลี้ยงไฟไว้ครับ อ่า
เรามีไฟดวงหนึ่งปิดจุดเอาไว้เป็นเปลวไฟเล็กๆ
เลี้ยงไว้อ่อนๆ ครับ
ในภาษาในของผมที่ผมในอยู่ในครัวฝรั่งเรียกไฟไพลอตนะ
ไพลอตใช่ครับถูกต้องครับไพลอต
ใช่แล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็ค่อยเรียกไฟขึ้นมาเต็มๆวงอีกทีหนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับเราไม่ต้องมาเสียเวลาจุดเวลามีออเดอร์เข้ามา
ใช่ โอเค ก็ประเด็นคือก็จะบอกว่าพอเราคุยกับคนที่มีประสบการณ์ยาวนาน
ครับ
ทำร้านอาหารจริงเจอปัญหามาเยอะครับก็
เราก็พยายามแก้ปัญหาให้ถูกจุด
เราก็ได้เป็นผู้ที่รับของที่ไม่ต้องมีปัญหาอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับหลายๆใช่ใช่ใช่
แล้วก็เลยจะมีความหลากหลายด้านนวัตกรรมด้วย หลายอย่างก็มีการคิดแทนลูกค้าหมดเลย
ครับลูกค้าก็ไม่ต้องมามาโทรแจ้งซ่อมเราแล้วก็ลูกค้าก็ดูแลรักษาเบื้องต้นได้โดยที่ไม่ต้องมามาคอยตามช่างตามช่างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ โอเคก็ที่นี่บริการดีนะครับ
ก็จะได้ใช้งานอย่าง ครับ
อ่ะ ผมถามไปนิดนึง อย่างเตาแก๊สที่มีเนี่ย เรามีอะไรโชว์ในงานบ้างครับ
จริงๆเรามีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเตาแก๊สอย่างครัวบ้านหรือว่าจะเป็นร้านอาหารภัตตาคารแล้วก็จะเป็นเตายุโรปคือเรามีมีครบวงจรหมดเลยภัตภัตตาคารร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่อะไรต่างๆเราครัวคอนโดครัวฝรั่งครัว
ครับ ครับ
ครัวทุกอย่างคือเราเรามี
เอาว่ามีทั้งเตาจีน
ใช่ เตาจีนเตาไทยมีหมด
เตาไทยที่เป็น high pressure แล้วก็เป็นเตาฝรั่ง
low pressure เตาฝรั่ง
low pressure นะครับ low pressure high pressure ก็เป็นเปลวไฟที่มันเบาและแรงต่างกันนะครับ
low pressure ก็ มี ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้เราก็มีครบวงจรเลยแล้วแต่ว่าเอ่อลูกค้าจะเปิดร้านเนี่ยจะมีเมนูเกี่ยวกับอาหารประเภทไหนก็ต้องเลือกซื้อเอ่ออุปกรณ์ให้มันถูกเกี่ยวกับเมนูของเราอย่างเช่นเราจะเปิดก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องมีเตาซุป
อ๋อ ครับ ครับ
ไว้ต้มน้ำไว้ลวกเส้น
นี่เราดูแลลูกค้าระดับเริ่มต้น
เราดูแลตั้ง
ไปถึงระดับใหญ่ระดับโคตรใหญ่เลยก็ได้
เราเราดูแลตั้งแต่ลูกค้ามีพื้นที่โล่งๆแล้วเราก็ให้เราออกแบบแล้วเราก็ขอข้อมูลลูกค้าร้านอาหารประเภทไหนมี room service ไหมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมอาหารประเภทอะไรเราจะได้ดีไซน์เตาให้มันถูก
<laughs> ครับ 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 อ๋อ ครับ
แล้วเราต้องต้องดีไซน์ storage ให้มันเก็บอยู่ไกลตลาดไหมอยู่บนเกาะไหม
ครับ ครับ
คือทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบในการดีไซน์หมด
แล้วก็ไปถึงว่าไม่ได้ทำแค่ระบบ
นะครับ
เอ่อ ใน Stainless อย่างเดียวก็ทำระบบ
Exhaust
circulation exhaust ใช่ไหมเรื่องเรื่องอากาศ
ครับ ดูดควัน
เรื่องไฟด้วย
อ่าแล้วก็ระบบแก๊ส
ระบบแก๊สด้วย
อ่าระบบแก๊ส supply safety แก๊สครบวงจรเลย
ครับผม
ได้มาตรฐานครับผม
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าที่
ครับ
ทางที่นี่ทำนะครับ พีเอสทำของพี่เกรียงไกรได้ทำอะไรบ้างครับในไล่ๆนี้เลย
ใช่ครับ ครับ ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นสินค้าเอ่อของเขาเรียกว่าเป็นแนวสไตล์ฝรั่ง แต่ว่าเป็น Make in Thailand คือเราจะนำเข้ากลไกหัวใจสำคัญของของของเตา เช่นระบบ Safety Valve ระบบการจุด pilot อะไรต่างๆเนี่ยเราจะนำเข้าจากยุโรป
ครับ
แล้วเราก็มาประกอบขึ้นรูปในเมืองไทยนะครับ
อ่า
ถามว่าทำไมเราไม่นำเข้าทั้งตัว คือสิ่งที่เราเคยเจอปัญหากับลูกค้าสมัยที่เรานำเข้าทั้งตัวคือว่าหลังการขาย มันเกิดอุปกรณ์บางตัวเสีย อุปกรณ์ชำรุด ปัญหาที่เราเจอคือหนึ่งขอราคาจากเมืองนอกสองอาทิตย์
ครับ ครับ
เมืองนอกกว่าจะตอบกว่าจะโอนมัดจำกว่าจะส่งของมาอีกเดือนหรือสองเดือน
โอเค
ซึ่งซึ่งเตาเนี่ยมันหยุดผลิตเชฟเขาต้องใช้ทุกวัน
โอเค
มันจะตั้งเฉยๆเป็นเดือนไม่ได้
อ่ะเราไม่พูดเรื่องคุณภาพเราพูดถึงว่าความล่าช้าเมื่อต้องเมื่อต้อง maintenance เปลี่ยนอะไร
อ่า เริ่มต้นที่เราต้องอ่าทำไมเราถึงต้องทำเอง เริ่มต้น
ครับผม
ครับอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องคิดประยุกต์ว่าเราต้องผลิตเองแล้วล่ะ ถ้าเราผลิตเองเนี่ย เราจะควบคุมทุกอย่างได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลหลังการขายการซ่อมช่างก็ชำนาญในการซ่อม
อ่า
สองเรามีอะไหล่สต็อกอยู่ในมือสามารถไปได้วันนี้พรุ่งนี้เลย
ครับ
นะครับ อันนี้คือทางเลือกที่เราเราเสนอทางเลือกเวลาเราเรา present เราขายให้กับผู้ใช้หนึ่งก็คือหนึ่งเราเราเราเชี่ยวชาญในการซ่อมสองเรามีอะไหล่ในการดูแลรักษาสามราคาย่อมเยาวกว่าเมืองนอก
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
สี่คุณภาพใกล้เคียงเทียบเท่าได้เลยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
อย่างเช่นของที่เราเห็นเนี่ยฮะ
ก็เห็นตั้งแต่มีแอะมีนะ
อ่าเตาทอดที่ไฟครับผม
ดีไฟ
แล้วก็มีเตาสี่หัวเตา
แล้วก็ สิวนี่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้นะห
อันนี้
ัวไทยแต่ว่าวางแบบฝรั่ง
เป็น auto spark ใช่ครับ เป็น auto spark อันนี้ลูกค้าสั่งได้นะครับ จะเอาแค่สองหัว
นี่มันหัวเออ
จะเอาแค่สองหัว แล้วตรงนี้เป็นที่โล่ง หรือจะเอาหัวไว้ตรงกลาง เอาแค่สองหัวได้หมด
ครับ
หรือจะสามหัว
อ๋อ
เรา make to order ได้
ที่เห็นนี่คือรางไม่แพงนะครับ
ครับ อันนี้เป็นเป็นเป็น
และนี่คือ
standard อันนี้จะเป็นเตาย่างแผ่นเรียบใช้แก๊ส ก็สำหรับเบคอนไข่ดาว
อ่าฮะ
เนี่ยฮะ อันนี้อันนี้ที่เราทาไว้คือเป็นเขาเรียกจาระบี food grade
ครับ
เพื่อไม่ให้มันขึ้นสนิม เพราะว่าตัวนี้เราเป็นเหล็ก
อ๋อ ครับเออน่าสนใจ
อ่า ทำไมเราใช้เหล็กเพราะเหล็กเนี่ยมันมันถ่ายเทความร้อนได้ดีกว่าสแตนเลส
ครับ
ซึ่งเวลามันย่างมันมันโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันจะเก็บความร้อนแล้วก็ถ่ายเทได้ได้เร็วนะครับ แต่เราก็ต้องทาไว้เพื่อเพราะเราไม่ได้ใช้
อ๋อ ครับเดี๋ยวสนิมไม่ขึ้น
อ่าแล้วสนิมจะขึ้นแต่เราจะใช้เป็นจาระบี
มันจะสนิมขึ้น
food grade
<laughs> โอเคจะมีฟูดเกต
อ่าซึ่งซึ่งมันไม่มีอันตรายต่อร่างกาย
โอเคแล้วนี่ก็เป็น เตาแก๊สแบบ low pressure แบบครัวฝรั่งนะมีไฟไพลอตแล้วก็เป็นหัวแบบนี้
อ่า ใช่ครับเวลาเวลาจุดเราก็ทำเหมือนเมืองนอกเลย หมุนไปที่ spark กดค้างไว้เอาปืนยิง
เออ
นะครับพอพอไฟล่อติดปุ๊บเราปล่อยมือปุ๊บ
ดีจังอ่ะ
พอ thermocouple ได้รับความร้อนแล้ว thermocouple จะสั่งจ่ายแก๊สมาที่หัวเตาเขาเรียกระบบ safety
อ๋อครับ
เพื่อเพื่อกันเพื่ออะไรทำไมมี safety กันว่าเราอยู่ในครัวนั้นเลยเราไปเดินชน
อืม
ชนยังไงแก๊สก็ไม่ออก เพราะว่าของเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีระบบเขาเรียกว่าระบบ
อ่า
safety มี thermocouple ควบคุม
ครับ ครับอ่า
นะฮะ อันนี้คือระบบ safety
อันนี้คือเตาย่าง
อันนี้เตาย่างหินลาวาเป็นพวกสเต็กเนื้อชิ้นสเต็กใหญ่ๆนะ
นี่ผมนึกว่าเป็นแบรนด์ต่างชาติจะหมดเลยนะ
อันนี้ผลิตในบ้านเราหมดเลยครับอันนี้ Make in Thailand หมดเลยครับอันนี้ เราเราพูดได้เต็มปากเลยนะแต่พวกอุปกรณ์
Made in Thailand หมดเลย ครับผม
safety ที่มันสำคัญเนี่ยเราก็นำเข้าจากจากเมืองนอกแค่นั้นเอง
ครับผม โอเคอ่ะ
ครับ
เอ่องานปิดผิวทั้งหมดก็จะเป็นแบบเหมือนตลาดเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไงนะ Stainless hairline นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เบิร์นได้คุยนอกรอบนิดหน่อยว่าปกติฮะ
เราจะใช้ผิว hairline ครับ
hairline ดูแลรักษาไงครับ เวลาถูบ่อยๆมันถูบ่อยๆได้ปะ
จริงๆแล้วดูการดูแลรักษาเนี่ยก็คือเราจะใช้สเปรย์สเปรย์ที่หาซื้อตามโฮมโปรสเปรย์สแตนเลส
ครับ ครับ
จะเป็นฟองขาวๆแล้วก็เอาผ้าเช็ด หลังการใช้หรือบางทีเอาเอาผ้าน้ำอุ่นเช็ดก่อนบางทีมันติดน้ำมันนิดหน่อย
ครับ
คราบอะไรแล้วก็เอาเอาผ้าน้ำอุ่นเช็ดก่อนแล้วเอาสเปรย์ลงอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับผม
มันก็จะดูแลแล้วมันก็จะไม่สะสมขี้ไคลเรียกขี้ไคลมันไม่มันไม่สะสมกันอะไร ต่างๆนะครับการดูแลรักษาแต่อยู่อยู่ที่ผู้ใช้ฮะถ้าดูแลทุกวันเนี่ยสแตนเลสมันอยู่กับเราได้ได้นานเลย
ครับ
บางทีเราไปก่อนสแตนเลสยังอยู่ถึงลูกถึงหลาน
นี่ผมดูออกนะครับว่าพี่เกรียงไกรมีประสบการณ์เยอะจริงอ่ะ
ครับอันนี้เราก็
คือผ่านอะไรมาเยอะ
เราก็คลุกคลีกับเรียนผิดเรียนถูกมาเยอะ
ครับ
อะไรที่เป็นปัญหากับลูกค้าเราก็จะมาปรับปรุงอย่างเช่นที่แบบที่บอกไป
ครับผม
พวกหัวเตาพวกอะไรต่างๆหรือว่าลูกค้าติดปัญหาอะไร
ครับ
เราก็พยายามมาปรับปรุงเพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการใช้งาน สองเราก็ไม่ต้องมามาคอยวิ่งซ่อมที่บางทีสิ่งที่เราแก้ไขได้เราก็แก้เลยแนะนำเลยนะอะไรที่เราปรับปรุงได้เราก็ทำเลย
ครับ ครับ อ่า ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็พี่พี่เกรียงไกรก็มาให้ความรู้กับเรื่องงานสแตนเลสนะครับ
ครับอันนี้
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ พีเอ
ครับผม
เอส
ครับ
ย่อมาจากอะไรนะพี่
รังสิต Professional Appliance Service จำกัด
เว็บชื่อเว็บไซต์ชื่ออะไรอะ
เว็บไซต์ชื่อ Kitchen World ครับ Kitchen World
อ๋อ Kitchen World เหรอ
ใช่ Kitchen World ครับอันนี้ก็เป็นโรงงานอยู่หลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตคลองหนึ่งนะครับถ้าจะเยี่ยมชมโรงงานและดูสินค้าเพิ่มเติมก็ขอเชิญนะครับผม
อ๋อ โอเค ได้ครับ
ยังไงก็ต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ได้ครับ วันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณเกรียงไกรเยอะแล้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ